เกมไมค์ครับใน นะกับแบงค์
อ่ะ
เล่นกับแบงค์หน่อง
ก็สวัสดีกันด้วยแล้วก็อีกแล้วโอเคอ่ะ
วัน
เล่นเซิร์ฟอะไรกันดีภูมิ
นี้ก็จะมาเล่นกับรายการ ไม่รู้จะดีหรือเปล่า ผมมาเล่นกับมันอ่ะ
ได้เขาเป็นคนเปิดเซิร์ฟ
ผมสร้างเบอร์ให้เพื่อนให้น้องให้ลุงให้แชมป์
แล้วก็ให้พี่โตด้วยครับ ใครไม่เคยพี่โตอย่ายุ่งนะครับ นั่นแหละเป็นอันที่ไหน ไม่มีใครอยากบอก นุบนุบซอฟ
ซอฟแบบซอฟ
โซผมชื่อนิว ภูมิ
โอ เค
โอเค
อ้าว นี่ไปมึงเหรอ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเด็กเด็กบ้านๆชื่อคาราเมล
โน้ต
เฮ้ยไม่เล่น
เขาต้องเล่นครับ
ออกแล้ว
มันเด็กบ้านๆชื่อคาราเมล
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็ก
เออเนี่ยจริงๆพี่จะเอามาผสมกับบูมทำไมบูมไม่ลงคลิปนั้น
ฮะ
คลิปที่เล่นไงลูม
ไม่ต้องมาผสมเลยผมไม่รู้
โอเคผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลย
L L O
ภูมิสร้างเซิร์ฟหรือยัง
L O L
โอเค เราจะภูมิ
ไม่ใช่ในใครเล่นนะ ในบ้านแบงค์
โอเคมาแล้วผมไม่โอ
ก็แล้วก็จะให้ดับเป็น
ผมชื่อสตีฟปากกา
สตีฟนี่
โอ้ยไม่อยากเสื้อ
มี อันนี้เป็น ภูมิอันนี้เป็นภูมิกับแบงค์เอา ผมตีแบงค์นะ
สตีฟ
ดอก
แหลก
ไม่เห็น
แหลกเลย
นี่ผมแบบ แบงค์เป็นข้าวน้ำ
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว
หายแล้ว
ขายถั่วอยู่ปากซอย ไม่ใช่ละ
เป็นเด็กเลี้ยงวัว ให้ถั่ว
ขายถั่วอยู่
ไม่สนใจเราเด็ก บ้านบ้าน
พูดมาจากไหนวะเนี่ยอยากรู้
อะไร
ไอเนี้ย
เพลงเหรอ
เออ
ของวงพัทลุง
อ๋อจังหวัดปะ
วง
ตีนะ
เป็นชื่อในจังหวัด อยากเล่นเซิร์ฟคนบ้านหน้าปากซอยอีกอะ
เออ
แบงค์ลบไปอะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้
พี่หาไม่เจอนะจะเข้าไปเล่นด้วย เข้าไม่ได้อีกอะ ไม่ขึ้น
เที่ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
มันไม่ขึ้นนะ
จะมีฝนเป็นพายุหรือ พี่เมลแล้วตอนนั้นอ่ะที่ภูมิเคยเล่นกับพี่เมล
เอ้ย
ตรงไหนกัน
อันนั้นอ่ะที่เล่นกับแชมป์เล่นกับภูมิกับพี่เมลอ่ะ
ลบไปแล้วมันนี่
ภูมิปรับยังไงนะ
ข้อมูลพี่หาย
ปรับอะไรนะ
บอกอ่ะ
ไอ้ปรับปุ่มอะ
บอก
ระดับ
ไม่สร้างอะ
ภูมิเอง
โอ้ยเข้าไม่ได้
แมว
เข้าไปเลย
เซน
สวัสดีฮะเข้าไปเลยไม่ได้
โอ้ยพู
โอ้โหเล็กเป็นขี้มดเลย
พี่จะตัดพี่จะจับตัวนี้นะเพราะว่าถ้ามันอัพ
ตัวอะไรอ่ะ
ตั
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง
โอ้
ใส่ว่าสีบอชิมกัน
ไม่ได้
หลายว่าจริง กัน
มินิกันเหรอ อ้าวผมอยู่สาย เอาอีกแล้วมาร้องแต่กี้น่ะ
บูมเลย
ผมอยู่สายอะ ไหน
อยู่แถวแถวสองตัว
ผมหลง กระบอก
จะตายหรอ
ไม่ได้
ไม่ออกมาทำก็ใหม่ดิ
ออกแล้ว
บ้านมันยัง
แล้วเปิดใหม่
เออ ก็ได้
ปิดแล้วครับ
ไม่ได้ พี่เชื่อเปิดใหม่
ไม่เป็นไรพี่เมลไปไม่พี่เมลเปิดไป
ไป ไปไป
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ ภูมิใส
ไป
อะไรอีกแล้ว อยู่ตรงที่เดิมอะ เออ
ได้ชาดีคิม
ซอฟแอนด์สลิม
ภาษาญี่ปุ่นเลย
ซอฟแอนด์สลิม
วันนี้เราจะลง
แล้วไม่อยู่ข้าวเหรอ
ไม่กินสเต็กก็ควร
ใครลงมา
เปลี่ยงเอาให้ เอ้ยอย่าตีเรา อ่ะเอาของมาให้หน่อย สร้างมาเหรอ
ต้นตำนาน
ไหน
เนี่ย
ใครตัด
ไม่มี
เฮ้ย
อย่าตัดเขานะ
แมปไม่โหลดเหรอ
เจ๋งอะ
เหมือนมีคนตัดไว้อะ
แล้วมาทางนี้ พี่เมลได้ที่ผมลง ตอนที่
เปียงไง
คน มันก็จะเริ่ม
ได้มาก็ ไม่ได้ตัดเลย
ตัดเลย เราจะหมดแล้ว อันนี้ไม่แค่ไม่ใช่ป่า
Soft and Slim ภูมิอัดเจ14ป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
12โอเค โอ้ยเด็กขายถั่ว
ขาย
นี่มัน6 นาทีนะ ภูมิกี่นาที
ถูกแล้ว
ของข้า6 6ครึ่งแล้วด้วย ของข้า6:36แล้วอะง่ายๆอะ
ไม่ต้องจับเวลาหรอก เล่นกันเรื่อยๆผมจะดูเวลาด้วยเล่นด้วยแล้วกัน
เรื่อย ไม่ค่อยมีเวลาได้ไงเราสองคนอะ ใช่
แต่จริงก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยต้องมาทำ ก็เมื่อถึงแรกที่ลง
ไม่น่าล้างเลยเครื่อง
เครื่องแบบมัน ล้าง ไปมัน ไป จะใคร
ตกหน้าผา
ต้องไปเลย
ยังไม่ลองเลย
อันนี้จะเป็นถ้ำความลับนะผมจะทำให้แบงค์ไว้ แบงค์ถ้ำความลับเลย ผมจะเก็บนี้
เออ ผมจะเล่นผมก็แคสคนเดียวนะ เดี๋ยวผมแคสคนเดียวเลย
ไม่เอาเล่นอะไร ไม่ได้ผิดปัง
เคได้หลังไหม ภูมิปิดมอนนะ
ไม่ผิดครับ
ไม่ปิดใช่ไหม
ผมมักจะเล่นชอบเล่นแบบ hardcore
กอไก่วะ
ไก่แล้วก็เอ่ยก็ไก่
ก็เออก็ไก่
ไม่
ก็เกิดคงแล้ว ก็เคยเข้าเนี่ย คือแข่ง เคียงแค่เครืององู เจเจ โอ้ยรักดี ภูมิตดดัง โอ้ยภูมิตัดไม้มา14อ้าว มันไปไหนแล้ว ผมยังเห็นมันอยู่นี่เลย อ้าวมันไปซะแล้ว ภูมิไปไหนวะ
หายตัว
เฮ้ย ไปไหนอะ
หายตัว
ภูมิไหน
หายตัว
เฮ้ย ภูมิบอกหน่อย
อ๋อ ก็เซิร์ฟแบงค์ไม่ใช่เหรอนะก็เซิร์ฟเราไม่ใช่เหรอ ถ่ายนะถ้าแบงค์ทำตัวดีเต็มทั้งคืนนี้เราจะออกมา ไอ้แบงก์ก็เจอเราในนั้นแหละ
โอเค นี่ปะ
ถ้ามีความลับอะ ไงแบงค์มาดิถ้ากดชิปไว้มองไม่เห็นชื่อข้าหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวข้าขุดให้เดี๋ยวข้าขุด
เอ็งมองเห็นชื่อปะ
เห็น
แล้วถ้ากดชิปอะ
กดชิปดิ ไม่เห็น นี่คือสูตรทางเกมนะครับก็คือ อยากใครเห็นเยอะกดชิปไว้อ่ะแบงค์เข้ามาละ ไง
อาบูม
แบงค์เข้ามีกล่องคราฟแล้ว
ขอ crafting table นะ
ข้ามีแล้วอยู่ด้านล่าง
นี่คือบ้านของเรา
ก็ที่
ห้องนอนมันห้องนอน
ใหญ่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นกระท่อมครับ นี่คือบ้าน
เรามองย้อนไปในวันที่กินปลาดู
อยากรู้ติดต่อทางแบงค์ได้ แบงค์เขาเป็นผู้บริหารรับได้
ผมไม่ต้องไปซื้อกางเกงในจีสติงเลยครับ ใครเขาก็อีกแล้ว โหดร้ายมากเลย
ฉันโดนใจ ในที่สุด
เฮ้ยผมเปิดมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาแบงค์ก็เปิดเองดิแบงค์ก็แยกไว้
โอ้
ข้าหนีไปไกลอีกแล้ว ข้าจะไปตัดไม้ทำไมปะ อยู่ตรงนู้นเนี่ย
วัดสาลิโค
ไปรับข้าอยู่ทาง ข้าพอรู้ทางข้าอยากเห็นข้าอยากรู้สิ่งที่ทำ
แป๊บนึง
เราจะพูดแล้วเองไปทำ
โอเค จะต้องไปรับผม เจอเนี่ย มันอยู่เนี่ย
ไงเพื่อน ลองมองย้อนไปในวันที่ขึ้นไป
ถือป้อนให้ฉันทันทียังไม่สุก เอ้ยเดี๋ยว
ขอโทษ
อ้าว
ไม่รู้ว่าเลือดแบงค์จะน้อย
ก็บอกว่าเลือดน้อยเร็ว
หลอดแบงค์เหลือ
หมดเลย
เห็นไหม แบงค์มากลับบ้าน กลับบ้านเรา บ้านของเราดีกว่า
เพิ่มไง
คุณผู้ชมมาเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe
ปิดเหรอ
เพื่อจะ
ปิดเหรอ
ได้ติดตามคลิปใหม่ของพวกเรา วันนี้อยู่ใน จะตั้งชื่อซีรีส์ว่า มาเรียนมาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บายบี